รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีความผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
พี่อ้อยพี่ฉอดคะ จริงไหมคะ ที่มีคนเคยพูดว่า ชะตาชีวิตของคนเรานั้น ครึ่งหนึ่งคือสิ่งที่เราต้องทำด้วยตัวเอง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้น คือชะตาที่ฟ้ากำหนด ถ้ามันจริงอย่างนั้น มุกก็อยากจะถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่า ทำไมฟ้าถึงต้องกำหนดให้ชะตาของมุกเป็นแบบนี้
วันตื่นมาก่อนสิวันวันตื่นขึ้นมาสิวัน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 
ญาติผู้ป่วยรอข้างนอกก่อนนะคะ
คุณพยาบาลคะเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะเขาจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เราจะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดนะคะ ญาติผู้ป่วยนั่งรอข้างนอกก่อนนะคะ
คุณพยาบาลช่วยเขาด้วยนะคะช่วยเขาด้วยนะคะ
ครบสองนาทีแล้ว อี เค จี โชว์ วี ที เตรียมช็อค
ค่ะ
ผมขอหนึ่งร้อยห้าสิบจูลนะครับ
ค่ะ ร้อยห้าสิบค่ะ
มา ผมถอยคุณถอยทุกคนถอยเคลียร์ มาแล้วครับ ผมขออีกทีครับครับมาผมถอยคุณถอยทุกคนถอย เคลียร์
คุณหมอคะ ครบสามสิบนาทีแล้วค่ะ ทำไงดีคะ
Stop ซี พี อาร์ เดี๋ยวผมไปคุยกับญาติคนไข้เองครับ
ไปห้องฉุกเฉินเลย
ฉันจะเป็นอะไรหรือ ไม่ฉัน
ปล่อยก่อนครับญาติ ไปครับ เร็วด่วนเลยครับ
เชน
โอ๊ย อะไรของเธอเนี่ย
ฉันขอโทษนะ
นี่เธอเป็นพยาบาลนะจะมาสติแตกทุกครั้งเวลามีคนตายไม่ได้
เฮ้ย เป็นไรป่ะมุก
ก็เพื่อนเธอสิ ประสาทเสีย ชนเอกสารคนไข้ตกหมดละ นี่ถ้าจะตกใจง่ายขนาดเนี้ย ย้ายไปอยู่แผนกอื่นเลยดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรปัน ฉันทำตกฉันก็ต้องเก็บเอง
นี่ ไม่คิดจะช่วยกันเลยหรือไง
ก็ฉันไม่ได้เป็นคนทำนี่
ฉันเก็บให้แล้วเธอก็รีบไปเถอะ ขอโทษนะคราวหลังฉันจะระวังให้มากกว่านี้
มุก แกขอโทษมันไปแล้วนะ จะขอโทษอีกทำไมอ่ะ
ที่ฉันบอกว่าให้เธอย้ายแผนกเนี่ยฉันไม่ได้พูดเล่นนะ แต่ฉันคิดว่าเธอควรจะย้ายไปอยู่แผนกจิตเวชมากกว่าแผนกฉุกเฉิน แล้วก็ไปในฐานะผู้ป่วยด้วยนะ ไม่ใช่พยาบาล
นี่พูดมากเกินไปปะ
พอพอได้แล้ว
มองอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรปาน
ไม่เป็นไรนะแก
ฉันขอตัวไปพักนะ
อืม แกไปพักเถอะ เอ้า พี่ตะวัน นี่เป็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เราเป็นไง ไม่เจ็บหรอใช่ปะ
อ๋อฉีดยาแล้วเข็มหนึ่งก็เลยเหลือแค่ชา
อืม แล้วยังไงเนี่ยคราวนี้ไปโดนอะไรมาอีกอะ
แกพูดเหมือนฉันเข้าโรงพยาบาลบ่อยงั้นอะ
เอ้าหรือไม่จริงถึงพี่ไม่ได้มาแอดมิดนะฉันก็รู้ว่าพี่อะเจ็บตัวเป็นประจำ
ก็ธรรมดาของนักกีฬาป่ะวะ
อืมจ้า พ่อนักกีฬาคนเก่ง เนี่ยแล้วเป็นไงอะ คราวเนี้ยหวังว่า จะไม่เดี้ยงถึงขั้นพิการนะ
เฮ้ย ปากเหรอเนี่ยฮะ แกเป็นพยาบาลแกควรจะให้กำลังใจคนไข้ไม่ใช่ไง
เออ เดี๋ยวไปตามหมอก่อน
อ้า ไอ้ อ้า อ้า
ตะวัน วันหนึ่งอ่ะคุณซ้อมเกินกว่าเวลาที่กำหนดแล้วนะ คุณควรให้ร่างกายได้พักบ้าง
ผมว่าผมยังไหวครับโค้ช ยังไงปีนี้ผมก็ต้องผ่านการคัดตัวให้ได้ครับ มันเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วครับ
แต่ถ้าคุณหักโหมมากจนเกินไปอ่ะ ร่างกายคุณไม่ได้ไหวเหมือนใจคุณนะ
โค้ชเชื่อผมนะครับผมยังไหวครับ
เอา ถ้าคิดว่าไหวก็ซ้อมต่อไปแล้วกัน สังเกตตัวเองดูด้วยนะ
ครับ
คนไข้เป็นยังไงบ้างครับ เออ ใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งขยับตัวไว
หมอครับทำไมผมขยับเท้าไม่ได้ครับหมอ
เป็นปกติครับ ที่จะรู้สึกชาหลังจากการผ่าตัด
แล้วแบบนี้ผมจะหายเมื่อไหร่ครับ
หมอยังตอบทันทีเดี๋ยวนี้ไม่ได้หรอกนะครับทุกอย่างอ่ะมันต้องเป็นไปตาม process ของการรักษาครับ
คืองี้ครับหมออีกสองเดือนนะผมมีคัดตัวผมจะหายทันไหมครับ
องค์ประกอบที่จะทำให้คนไข้ฟื้นตัวหรือหายเร็วหลังจากการผ่าตัดเนี่ยมันมีหลายส่วนมากนะครับ บางคนใช้เวลา สี่ถึงหก เดือน แต่บางคนก็สามเดือนขึ้นไปครับกว่าทุกอย่างจะเข้าที่
แล้วแล้วมันไม่มีวิธีที่เร่งให้มันเร็วกว่านี้เหรอครับ หมอ หมอไม่ลองหาวิธีดูก่อนนะครับทำไมรีบปฏิเสธผมยังเลยอ่ะ
หมอพูดไปตามหลักการนะครับจะให้หมอตอบอย่างที่คุณอยากได้ยินนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แปลว่าแบบนี้ผมต้องอยู่กับความไม่แน่นอนแบบนี้เหรอครับ
อ้าวมุก แกกินแค่กาแฟเหรอ ฉันมีข้าวไปกล่องนึงนะ เอาเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะฉันยังไม่หิว
แล้ว แก โอเคขึ้นหรือยัง
อืม ก็โอเคขึ้นอ่ะ เมื่อวานกินยาแล้วก็นอนไปก็หลับลึกอ่ะตื่นมาก็ดีขึ้นนะ
อืม
เป็นไรอ่ะ ข้าวไม่อร่อยเหรอหน้าดูไม่จอยเลย
อืม เปล่าอะแก แค่เซ็งๆอะ คือเมื่อคืนอะรับเคสญาติมาเคสหนึ่งพอกลับไปบอกพ่อแม่เท่านั้นแหละกำชับให้ดูแลนางให้ดี เฮ้ยนี่ถ้าเลือกได้นะขอไม่เจอดีกว่าภาระชัดๆเลย
ทำไมอ่ะ ไม่ถูกกันเหรอ
เปล่าก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ก็สงสัยจะดวงชงกันมั้งเจอกันทีไรเนี่ยไม่เคยพูดเกินสามประโยคเลยฟาดกันตลอดอะ
แล้วเขาเป็นอะไรมา
ก็ นักกีฬาแก ซ้อมหนักตามสไตล์แบบ ไม่ระวังสังขารตัวเองเงี้ย แต่ตอนเนี้ยส่งเคสต่อไปละ น่าจะให้ดามเหล็กทั้งตัวเลยจะได้เข็ด
เป็นไง หายดีแล้วเหรอ หวังว่าวันนี้เธอคงจะพกสติมาทำงานด้วยนะ
นี่นานาเธอเป็นอะไรมากปะถึงชอบแซะยายมุกอยู่เรื่อยเนี่ย และอาชีพอย่างเราเนี่ย มันก็ควรจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่ใช่หรอ ฮะ
ฉันไม่ได้เป็นอะไร ขอบใจนะที่เป็นห่วง
โทษครับ นี่ทานข้าวกันอยู่เหรอครับ ตู้กดกาแฟปรับปรุงอยู่ผมก็เลยว่าจะมาหากาแฟกินในนี้ครับ
แล้วทำไมหมอวีไม่บอกนานาล่ะคะว่าอยากดื่มกาแฟ นานาสั่งจากร้านประจำให้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากดเอง
ไม่เสียเวลาหรอกครับ บางทีผมก็อยากออกมานั่งพักในห้องนี้เหมือนกัน
เธอคิดอะไรกับหมอวีเหรอ
ฉันไม่ได้คิด
หรอ งั้นเธออ่อยเขาทำไมอ่ะ
อะไรที่ทำให้เธอคิดว่าฉันทำแบบนั้น
ก็ฉันเห็นเธอทำท่าปฏิเสธทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้เลยนี่
แบบนั้นน่ะเหรอที่เธอเรียกว่าอ่อย
ผู้หญิงอะนะ เวลาอยากให้ผู้ชายมองอะ ก็มักจะทำเป็นไม่สนใจแบบที่เธอทำมาแหละ แต่จริงๆแล้ว มันเป็นการเรียกร้องความสนใจจากเขาอยู่ต่างหาก
แต่นี่มันโรงพยาบาลนะ และฉันก็เป็นพยาบาล สิ่งที่ฉันควรจะทำที่นี่มากที่สุดก็คือดูแลคนไข้ ไม่ใช่มัวแต่มาทำเรื่องไร้สาระแบบที่เธอคิด
อืม งั้นก็ ให้มันจริงอย่างที่เธอพูดก็แล้วกันนะ เพราะว่าฉันน่ะเป็นห่วงหมอวีมาก กลัวว่าเขาจะเดือดร้อนเพราะพฤติกรรมประหลาดประหลาดของเธออะ
งั้นก็หายห่วงได้เลย เพราะว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับหมอวีอยู่แล้ว แต่ถ้าเธอคิด เธอก็เอาไปเถอะ ฉันยกให้
นี่มุก ทำไมแกดูไม่โอเคอีกแล้วอ่ะ
ฉันแค่เหนื่อยๆอะ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ถ้าแกยังไม่ดีขึ้นอ่ะฉันว่าแกลาพักหน่อยไหมล่ะ
แกก็รู้ว่าถ้าฉันทำแบบนั้นอะ ก็ยิ่งมีคนจ้องจะหาเรื่องจับผิดฉันมากขึ้น
นี่มุกฉันว่าแกนะไม่ต้องไปสนใจยายนานาเลยนะหรอกขานั้นนะนะเจ้าแม่ดราม่าจะตายใครก็รู้แถมยังขี้อิจฉาอีก ทั้งชีวิตเลยนะไม่เคยพอใจใครเลยแม้กระทั่งตัวเองอะ
ก็แบบนั้นน่ะฉันก็ต้องยิ่งไม่ทำให้เขามาว่าได้ใช่ไหมล่ะ
อืม มุก ฉันอะเห็นใจแกนะ คนอื่นอะเขาไม่รู้หรอกว่าชีวิตแกผ่านอะไรมาบ้าง ฉันน่ะโคตรอยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจกันเลยแต่แกก็ไม่ยอมอะ
ก็เพราะเรื่องของฉันมันไม่ใช่สิ่งที่คนจะเข้าใจกันง่ายๆสิ ขืนอธิบายไปอ่ะคนก็จะได้มองว่าเพ้อเจ้อ
ก็นั่นสิเนาะ คนเราก็แบบนี้แหละ มักตัดสินคนอื่นจากความเชื่อของตัวเองฝ่ายเดียว
รถมาแล้ว แกไปก่อนเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรแกแกไม่ค่อยสบายไม่ใช่หรอแกกลับก่อนเลย
ไม่เป็นไรฉันไม่ได้เป็นไรมากแล้วป่ะ กลับแล้ว
โอเคงั้นถึงบ้านแล้วไลน์มาด้วยนะ
อืม พรุ่งนี้เจอกัน
มุก
ค่ะ
ยังไม่กลับอีกเหรอ
เอ่อ รอรถอยู่นะคะ
โหดึกขนาดนี้ให้ผมไปส่งไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ กลับแท็กซี่ก็สะดวกดีแล้วค่ะ
แต่ดึกมากๆขนาดนี้มันจะไม่ค่อยปลอดภัยสิครับ
แต่ถ้าคุณหมอไปส่งมุก คุณหมอเองก็อาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนกันค่ะ รถมาแล้ว มุกขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ลงมานี่ มานี่ มานี่
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ยไม่ไหนวะ
แบงค์ลุง ช่วยด้วยค่ะ
คุณครับ ถึงแล้วครับ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
กลับมาแล้วเหรอจ้าลูกสาวแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ นี่ ทำไมหน้าตาดูเหนื่อยๆอย่างนี้ล่ะลูกมีอะไรหรือเปล่า
มุกกลับมามีอาการแบบเดิมอีกแล้วค่ะแม่
มุกลองนั่งสมาธิดูไหมลูกเผื่อมันจะดีขึ้น
มุกพยายามทุกวิธีแล้วค่ะ แต่มันก็ไม่ช่วยเลยอ่ะ พอมีเคสที่คล้ายๆกันเข้ามาทีไร มุกก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยสักครั้ง
เพราะว่ามุกยังยึดติดอยู่ไงลูก
มุกก็อยากปล่อยวางนะคะแม่แต่มันยากมากเลยค่ะ ที่สำคัญตอนนี้ มุกกลัวว่ามันจะมีปัญหากับงานของมุกด้วย
แม่รู้ แม่ถึงพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศล เผื่อมันจะทำให้เรื่องที่ลูกเจอเบาบางลงมาบ้าง
ทำไมมุกต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยคะแม่ เมื่อไหร่มุกจะผ่านมันไปได้สักที
มุก ถ้ามุกยังวางมันลงไม่ได้ มุกก็ต้องเข้มแข็งและอดทนนะลูก แม่เชื่อว่าทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้น แม่อยู่ข้างมุกเสมอนะ
ฉันเห็นอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาแบบนี้มาหลายรายแล้วค่ะที่ฝืนการรักษาบางรายกลับมาใช้ขาไม่ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ
คำพูดของพยาบาลที่เห็นคนตายและช็อกเนี่ยผมจะเชื่อได้แค่ไหน